คันว่าต้นยางเนาะต้นยางนี่ถือว่า ช่วงปีใหม่ลาวถือว่าหมดบ้านนี่ไปตบผาทราย เออหลังจากหันแล้วจัง พากันไปแห่เลาะบ้าน เด้มีเฒ่าแก่แนวโฮมเพศยิ่ง เออ พากันเลาะบ้านทัศนะแบบเดียวกันว่าบุหารเพิ่นว่ามือตีกองกินเหล้าเพิ่นว่าหันเด
โดย
การดำรงชีวิตของพ่อแม่ประชาชนอันหลักๆแล้วแม่นเฮ็ดนา เลี้ยงสัตว์ปลูกผักนี่ถือว่าเป็นอาชีพสำรอง
โดย
ส่วนหลงหลายเลยว่าถือว่าประชาชนเขตนี้เฮ็ดนามีมีสองฤดู ถือว่า ฤดูฝนและฤดูแล้ง
โดย
ฤดูแล้งนี่ก็สิตกอยู่ หกสิบเก้าครอบครัวเฮ็ดนาแล้งนาแซง
โดย
ครับ
อ่าหากได้ยินมาว่านาแซงนี่ ได้ผลผลิตหลายกว่านาปีหลาย
เจ้าเพราะว่าพ้นหน้าปีนี่ถือว่าเขตนี่ถือว่าหน้าปีนี่เป็นเขตที่น้ำท่วม เฮ็ดนาเสี่ยง
โดย
ก็เลยเขาหันมาเฮ็ดนาแซงนาแซงนี่ผลผลิตมันหลายนี่เหตุผลหนึ่งหลายนี่เพราะว่า เขาเจ้าใส่ฝุ่นวิทยาศาสตร์นำใส่ฝุ่นคอกนำถือว่าลงทุนได้นะ หน้าปีหรือถือว่าลงทุนบ่ได้เพราะว่าญาติน้ำท่วมเสี่ยงในการเฮ็ดนา น้ำท่วมทุกๆปี
โดย ทุกปีเลย
เจ้า เห็นปีสองพัน สิบสองนี่แหละบ่ท่วมบ่เห็นน้ำ เหลือหันถือว่าเห็นทุกปีท่วมทุกปีทุกปี
โดย
หลายที่สุดแม่นปีสองพันสิบเก้า
จังซี่ โดย อันรายได้ประชาชนเดี๋ยวนี้นี่หลักๆมันมาแต่เฮ็ดนา เนาะ
เจ้า
พอบ่
กะพ่อจุนเจือ บ่แม่นว่าสิพ่อมันมีบางครอบครัวกะได้ขาย แล้วก็มีบางครอบครัวกับพ่อจุนเจือถือว่ามันเป็นเขตที่คือคอยว่าแหละ
เสี่ยงเนาะ
หน้าเสี่ยงน้ำท่วม นี่
โดย อ่า
พอได้จุนเจือถือว่ามีตั้งแต่ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครอบครัวบ่ได้ขายข้าว นี่ อันหนึ่งก็ อ่าเขาเจ้าเพียงพร้อมฐานะครอบครัวเขาเพียงพร้อมหมดทุกอย่างก็ถือว่าโอเคเด้ส่วนหลงหลายเลยแม่นลูกเต้าเราก็เลยแม่นเขาเจ้าไปซอกอยู่หาเงิน อยู่ต่างแขวงต่างเมืองแล้วก็ต่างประเทศ
โดย โอ้ แต่ว่าอันสั้นสาวหนุ่มอยู่ในบ้านนี่ อันที่เหลืออยู่ในบ้านแท้ๆนี่เหลือ บ่ได้ไป
บ่บ่มีแล้ว
บ่มีเลย
บ่มีเลย
ไปต่างต่างพื้นที่หมด
ต่างพื้นที่หมดคันยามนาแหละฮอดยามนาหน้าแซงนี่สิบ่มี คันนาปีนี่สิมีจักหน่อย
โดย
เพราะว่าเจ้ามาซอยพ่อซอยแม่เขาเจ้า นี่
ไปไทยนี่หลายบ่
ไปไทยนี่กะบ่หลายคันไล่เฉลี่ยแล้วก็สิประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนส่วนหลายก็อยู่ในลาวนี่
สุดท้ายก็อยู่ในลาวนี่